แดดส่อง
โอ้โหนี่ละ คิดว่า
ผมคิดว่าผมโหด
ก็โห
นี่ไงได้
เอาป่ะ เลยเอาเบ็ดวางไว้กลางถนนเหยียบด้วยนะ
ไปล่ะ
ปลาขวาอยู่เลยครับ
โอ้อยู่ขวาเนี่ย
เดี๋ยว จักตุ่มต้นหนาต้นตาลจักตุ่มเนี่ยเอาก้อนดินน่ะ เอาห่างๆฟังจากไหนก็ได้ ตาลนี่บ่ หนาต้นตาลใหญ่ๆอ่ะ
คนไง เราโอ้
หนาต้นกระเดาอ่ะ
พาดกับลุมอุ้ม
แม่เว้ย หาบเลย
ใจเย็นใจเย็น
เอาละ พ่อเลยพี่
ออกแล้วบ่
ป่าอยู่รอหันน่ะ ข้างลงไป
ไม่ยังมีโอกาสเพราะมันหลายขั้นอยู่
เดี๋ยว ป่ากำลังบืนออกจากฟัง
ขวาอยู่เลย
ขวาอยู่แต่บืนออกจากฟังเรื่อยๆแล้ว
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันไปยังนะครับ โอ้ตอนลากเมื่อกี้สะใจมาก
อุ้ยเอ็นกูเอ็นขึ้นมาได้เครื่องโลกแล้ว เอ็นเต็มโลกป่ะเนี่ย
ฮะ
เอ็นเต็มโลกป่ะ
บอเอ็นน้อยเอ็นน้อยอยู่ใกล้ๆนี่แหละเอ็นมาหน่อยตัวนี้
เราได้ปลา
ใจเย็นใจเย็นว่าต้องใจร้อนนะค่อยเรียนมา
กำลังมา ปลาอยู่หนาต้นตาลน่ะตอนเนี้ย ปลาอยู่หนาต้นตาล
อยู่หน้าเจ้านั่นละ
อยู่หนาพี่เสียเขียวอ่ะ น่ะเห็นบอกมันขึ้นเมื่อกี้เนี่ย น่ะเห็นซ้ายบ่
ค่อยๆ
ของแท้ครับ ปลายัง ไงอยู่กับหมู หางน้ำใหญ่เลย
เอาใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ตอนมันลากมันจับกล้องบ่ทันเนาะ สะใจอีหลีว่ะ
เขากำลังว่าสิเฮ็ดหยังก่อนเฮ็ดแหน่ติ
แบนกำลังโซเลกันอยู่สองคน
พี่จันเอาก้อนหินโยนลงต้นหนาอยู่ดูโยนขางฟังอ่ะสวิงก็ได้พี่ทุ่งก็ได้ สวยเร็วเร็วกำลังออกจากฟัง
มาลุ้นกันครับว่ามันเป็นปลาอีหยัง
ว่าจะเบ็ดใหญ่เบ็ดใหญ่ผม
มันบ่แน่ใจอ่ะมันมีเบอร์ 9เอาเบอร์ 9
มีทั้งเก้าทั้งหา
เอาเบอร์ 5ลงน้ำติ
ว่าเบอร์ 5
เออ เฮ้ยกระโหครับ ใจเย็นใจแทบใจเย็น กระโหแท้ครับกระโห ใจเย็นนะแท้เด้อ ไอ้โอ้นะแกไปสู้หนาตาลได้มันมาทั้งพี่ มาแล้วล่ะมาแล้ว
ปั่นให้เขาอยู่
โอ้เห็นว่ากระไดเนาะ ใจเย็นใจเย็น ให้มาหาเฮาก่อนใจเย็น โอ้หางน้ำสวยงาม ทีมงานพอได้ทอดเฮ็ดงานแล้วเด้ ว่าโดนจะรอเงี้ยบักเทียนนี่วะ เออสาวโอ้โหติดมาเป็นปุ่ม
สาม
ดีแล้วปล่อยมาให้
ปล่อยมาให้ เบ็ดหน่อยนี่ตื่นเต้นอยู่เลย
เบ็ดหน่อยเบ็ดใหญ่
บ่รู้ เบ็ดหน่อยเบ็ดใหญ่ บอกแล้วเบอร์ 5มันก็อยู่
เห็นยังว่าเบอร์ 5ก็อยู่ยังว่า เล่นแต่เบอร์ใหญ่ไรติ
เอาไล่
บดสายเพิ่นเนี่ยว่าน่ะ
น่ะเคลียร์สายกันเด้อเคลียร์สายอ้ายแล้วเนี่ย
เอา
ตะกร้ออยู่ปลายนู่นหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยยังอย่าปล่อยอย่าปล่อยมันสิพันกันไล่ ไล่เอาดีกว่า
ครับ
โอเคโอเคแป๊บนึงเดี๋ยว
โอ้สวยงามครับ
10 12 13ถึงวะ
นี่ด้วยออกกล้องนู่น นั่งใกล้ๆปลานู่นเขาจะเดี๋ยวจะฮู้ว่าทีมงานดีเนาะเออนี่ไม่ใช่ด้วน
มันท่านได้ถอดเบรกมันแฟน
มื้อนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ได้กระโห้มาตัวหนึ่งนะครับ
เป็นยังเบรกติดปิดไม่โดนเนี่ย เออ โอ้ย หมดเอา เหยื่อเรา เหยื่อเขาเราแอคชั่นแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เอา
เอา เจ้าของเนี่ยมาแอคชั่นเอานะ
เอาแทน แอคชั่น เอาแทน
เดี๋ยวอุ้มกันเลย
อันนี้เป็นวิดีโอดอก
ขอถ่ายรูปหน่อย มันกอสองขอ กอสองดวง
เออ ก็เนาะ
นี่ผู้เหยื่อปลานะครับ